ความเดิมตอนที่แล้ว เนื่องจากเกรงว่าพวกเผ่าอสูรเสือดาวและเผ่าอสูรหมาป่าวายุจะพบเห็นตัวตนของถังซานหวังเหยียนเฟิงและถังซานจึงเร่งรีบเดินทางออกจากเมืองเจียลี่ ตอนที่ 44 ถังซานกับหวังเหยียนเฟิงออกจากเมืองเจียลี่ได้อย่างราบรื่น โดยกุยกุยเป็นคนขับรถส่งสินค้าแอบพาพวกเขาออกจากเมือง เมื่อห่างจากประตูเมืองเจียลี่ กุยกุยจึงให้พวกเขาลงจากรถ เธอมองไปที่ถังซานด้วยสายตาที่ซับซ้อน เด็กคนนี้มีพรสวรรค์เกินกว่าคนธรรมดามาก แต่สำหรับหวังเหยียนเฟิงแล้ว สิ่งนี้เป็นเรื่องดีจริงๆหรืออาจจะพูดได้ว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับมนุษย์ที่เป็นทาสเช่นพวกเราหรือเปล่า ถังซาน กุยกุยเรียกถังซาน ขอรับท่านป้ากุย กุยกุยถอนหายใจเบาๆและพูดว่า เจ้าเป็นทาสมนุษย์ที่มีศักยภาพมากที่สุดและยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่ข้าเคยเห็น แต่เจ้าต้องรู้ว่าโลกนี้ เผ่าอสูรและเผ่าภูตเป็นผู้ปกครองโลก พวกมันมีความแข็งแกร่งมาก ซึ่งเราไม่สามารถต่อกรได้ และพวกทาสที่อยู่รอบตัวเจ้า ที่พวกเขาสามารถมีชีวิตรอดอยู่ได้นั้น พวกเขาต้องผ่านความยากลำบากมามากมาย การมีชีวิตอยู่คือโอกาส แม้ว่าเราจะยังมองไม่เห็นอนาคตในตอนนี้ แต่ถ้าเจ้าต้องการจะทำอะไรสักอย่างเพื่อมนุษยชาติในอนาคต เจ้าต้องรักษาชีวิตของเจ้าเอาไว้ เข้าใจไหม ข้าเข้าใจขอรับ ถังซานพยักหน้า กุยกุยมองเขาอย่างลึกซึ้งและกล่าวว่า หวังว่าเจ้าจะเข้าใจจริงๆ ท่านพี่ คำพูดนี้ข้าก็พูดกับท่านด้วย ท่านต้องปกป้องและดูแลเขา สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานอย่าให้มันเกิดขึ้นอีก ไม่ใช่ทุกครั้งที่จะโชคดีแบบนี้ หวังเหยียนเฟิงพยักหน้าเงียบๆ แต่ไม่ได้พูดอะไร ช่วงนี้อย่าเพิ่งกลับมาที่เมืองเจียลี่เลย รอเจ้าโตกว่านี้อีกหน่อย อย่างน้อยก็ให้สูงขึ้นสักหน่อยก่อนค่อยมา กุยกุยพูดกับถังซาน ถังซานมองไปทางเมืองเจียลี่ เขาจะกลับมาไม่ได้จริงๆหรือ ที่นี่มีสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขาอยู่ หลังจากอำลากุยกุย หวังเหยียนเฟิงและถังซานก็ออกเดินทางต่อ ระหว่างทาง หวังเหยียนเฟิงไม่ได้พูดอะไรมาก และไม่ได้ให้คำแนะนำกับถังซานเหมือนที่กุยกุยทำ จนกระทั่งพวกเขาเลี้ยวจากถนนใหญ่เข้าสู่เส้นทางเล็กๆ เพื่อกลับไปยังเมืองหมาป่าวายุ ถังซาน ขอรับท่านอาจารย์ ถังซานมองไปที่หวังเหยียนเฟิงที่จู่ๆก็พูดขึ้นมา หวังเหยียนเฟิงพูดว่า ก่อนหน้านี้ข้าคิดว่าเจ้ายังเด็ก ยังต้องการเวลาเติบโตและพัฒนาด้านจิตใจ แต่ครั้งนี้ข้าพบว่าเจ้าไม่เด็กอีกต่อไปแล้ว เจ้ามีความสุขุมเกินกว่าที่ข้าคิด แต่ในขณะที่เจ้ามีความสุขุม ทำไมเจ้าถึงยังหุนหันพลันแล่นอยู่ ถังซานพูดว่า ท่านอาจารย์ ข้าต้องการเติบโตให้เร็วขึ้น แข็งแกร่งขึ้น ข้าหวังว่าโศกนาฏกรรมของมนุษยชาติจะน้อยลง หวังเหยียนเฟิงพยักหน้าและพูดว่า นี่คือสิ่งที่มนุษย์ผู้มีปัญญาหลายๆคนต้องการจะทำ แต่กุยกุยพูดถูก ในโลกนี้พวกเรายังอ่อนแอเกินไป ความแข็งแกร่งของเผ่าอสูรและเผ่าภูตนั้นมากเกินกว่าที่เจ้าจะจินตนาการได้ในตอนนี้ ถังซานส่ายหน้าและพูดว่า ไม่ใช่แบบนั้นขอรับ ข้าจินตนาการถึงความแข็งแกร่งของพวกมันได้ แต่ถ้าศัตรูยิ่งแข็งแกร่ง แล้วเราจะไม่ทำอะไรเลยหรือขอรับ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย มนุษย์ก็จะต้องเป็นทาสตลอดไป ในด้านปัญญา เรายังเหนือกว่าเผ่าอสูรและเผ่าภูต แต่ทำไมมนุษย์อย่างเราถึงต้องถูกพวกมันกดขี่ และกลายเป็นเพียงอาหารของพวกมันด้วย หวังเหยียนเฟิงพูดว่า เพราะสวรรค์ไม่โปรดปรานเรา เรามีเพียงปัญญา แต่ไม่มีพรสวรรค์ ถังซานพูดว่า ไม่ใช่ขอรับ เราไม่ได้ไม่มีพรสวรรค์ แต่เราแค่ไม่พบวิธีฝึกฝนที่สอดคล้องกับโลกนี้ต่างหาก หวังเหยียนเฟิงอึ้งไป เขาไม่คาดคิดว่าถังซานจะพูดเช่นนี้ คำพูดแบบนี้เขาเคยได้ยินมาก่อนครั้งหนึ่ง ถังซานเจ้า ถังซานพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า ท่านอาจารย์ ข้าไม่ได้คิดว่าด้วยพลังของข้าเพียงคนเดียวจะเปลี่ยนแปลงมนุษยชาติทั้งหมดได้ การเปลี่ยนแปลงที่ถูกต้องนั้น เราต้องหาวิธีที่ทำให้เราเข้ากับโลกนี้ได้ และทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นทีละน้อย นี่อาจจะไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้ภายในคนรุ่นเดียว แต่ถ้าเราพยายามย่อมต้องพบหนทาง ตอนที่เขามาถึงโลกนี้ แม้ว่าเขาจะเคยเป็นอดีตราชาเทพเจ้ามาก่อน แต่เขาก็รู้สึกถึงความกลัวและความสิ้นหวัง แต่เมื่อเขาเข้าใจโลกนี้มากขึ้น เขาก็เริ่มรับรู้ถึงความแตกต่างของโลกนี้อย่างช้าๆ อย่างที่เขาพูดไป มนุษย์ในโลกนี้ยังไม่พบวิธีการฝึกฝนที่สอดคล้องกับโลกนี้ต่างหาก เหมือนกับในชีวิตก่อนของเขาที่อยู่ในทวีปโต้หลัว โลกนั้นมีสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งมาก มนุษย์ยากที่จะต่อกรกับสัตว์วิญญาณที่แข็งแกร่งเหล่านั้น แต่มนุษย์ได้ค้นพบวิธีการปลุกพลังวิญญาณของตนเองขึ้น และทำให้ตัวเองแข็งแกร่ง กลายเป็นผู้ฝึกพลังวิญญาณ และค่อยๆพัฒนาขึ้น จนสุดท้ายก็สามารถเบียดแย่งพื้นที่อยู่อาศัยจากสัตว์วิญญาณเหล่านั้น จนกลายเป็นเจ้าของทวีปโต้หลัวได้ในที่สุด ดังนั้น ทวีปนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทวีปโต้หลัวในช่วงแรกๆ อาจจะเป็นไปได้ว่าอีกพันปีหรือหมื่นปีข้างหน้า มนุษย์ก็จะค้นพบวิธีที่ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น และเอาชนะเผ่าอสูรและเผ่าภูตได้ แม้ว่าทวีปอสูรและภูตในโลกฟาหลันนี้ ทุกอย่างอาจจะดูยากลำบากกว่ามาก เพราะระดับของเผ่าอสูรและเผ่าภูตสูงกว่าสัตว์วิญญาณในทวีปโต้หลัวมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีความหวัง อาจจะเป็นไปได้ว่าที่โชคชะตาให้เขาได้กลับชาติมาเกิดในโลกนี้ เพื่อให้เขามาเป็นความหวังให้กับมนุษยชาติของโลกนี้ก็เป็นได้ หวังเหยียนเฟิงยิ้มและพูดว่า เดิมทีข้าตั้งใจจะเกลี้ยกล่อมเจ้า แต่ข้ากลับรู้สึกเหมือนถูกเจ้าเกลี้ยกล่อมแทน ข้าก็หวังว่าจะเห็นเจ้าค้นพบวิธีการฝึกฝนที่สอดคล้องกับโลกนี้ได้มากขึ้น แต่ก่อนที่จะถึงวันนั้น เจ้าอย่าลืมรักษาตัวเองดีๆ ทำตัวเงียบๆไว้ และอย่าเปิดเผยสิ่งที่เจ้าพูดในวันนี้กับใคร ขอรับ ถังซานพยักหน้า เมื่อกลับมาถึงเมืองหมาป่าวายุ ทุกอย่างดูปกติดี ถังซานกลับมาที่บ้านก่อน ขณะที่หวังเหยียนเฟิงไปรายงานตัวกับท่านเจ้าเมือง เมื่อเข้าไปในสนามหน้าบ้าน ถังซานก็ได้ยินเสียงลมหวีดหวิว และเห็นพี่น้องตระกูลหวัง3คนกำลังฝึกฝนกันอยู่ ทั้ง3คนดูเหมือนจะอยู่ในการต่อสู้แบบผสม ไม่ได้ใช้พลังธาตุลม แต่ใช้เพียงร่างกายที่แข็งแกร่งขึ้นจากการเปลี่ยนร่างเทพอสูร พยายามหาจังหวะในการจู่โจม และต่อสู้กันอย่างดุเดือด หลิงมู่เสี่ยยืนดูอยู่ข้างๆอย่างสนุกสนาน ในมือของเธอมีแสงสีฟ้ากระพริบไปมา เธอกำลังฝึกควบคุมธาตุลม เมื่อเห็นถังซานกลับมา ดวงตาของเธอก็เป็นประกายและวิ่งเข้ามาหา ถังซาน เจ้ากลับมาแล้วหรือ ถังซานยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้เธอ พวกเขาฝึกฝนกันอย่างตั้งใจมากทีเดียว ใช่ หลิงมู่เสี่ยยิ้ม ก่อนที่ท่านอาจารย์จะไป ได้บอกให้พวกเราฝึกฝนการต่อสู้ให้มาก การฝึกฝนการต่อสู้จะช่วยกระตุ้นและทำให้เราเข้าใจการเปลี่ยนร่างเทพอสูรได้ดีขึ้น ถังซานพยักหน้าตอบ แล้วเขาก็ตบมือเบาๆ เพื่อดึงดูดความสนใจของพี่น้องตระกูลหวังทั้ง3คน ทำให้พวกนั้นหยุดการเคลื่อนไหวลงทันที และหันมามองที่ถังซาน ถังซานส่ายหน้าเบาๆและพูดว่า ความก้าวหน้าของพวกเจ้ายังช้าเกินไป ทันทีที่ได้ยินคำนี้ หวังเฉา หวังจง และหวังเสี่ยวเล่ยต่างก็ตกตะลึง ถังซานเป็นน้องเล็กที่สุดในกลุ่ม5คน หวังเหยียนเฟิงมักบอกว่าเขายังเด็กเกินไป และไม่ให้เข้าร่วมการฝึกฝนต่อสู้จริง แต่ถังซานเป็นคนเงียบขรึม เขาไม่ค่อยพูดคุยกับใคร มักจะฝึกฝนอย่างเงียบๆคนเดียวทุกวัน มีเพียงครั้งแรกของการฝึกฝนการต่อสู้จริงเท่านั้น ที่พวกเขาได้เห็นถังซานใช้คมมีดวายุ ในตอนนั้น พี่น้องตระกูลหวังทั้งสามยังไม่ได้เปิดปัญญาเต็มที่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เห็นยังดูมืดมนสำหรับพวกเขา แต่หลังจากผ่านการสอนของหวังเหยียนเฟิงมาเป็นเวลา1 ปี ตอนนี้พวกเขาเริ่มมีความเข้าใจโลกภายนอกมากขึ้นบ้างแล้ว หวังเสี่ยวเล่ยแสดงอาการฮึดฮัดพลางพูดว่า เจ้าว่าพวกเราก้าวหน้าช้าได้ยังไง ดูร่างกายที่คล่องแคล่วของข้าสิ พูดพลางเขาก็พุ่งเข้าใส่ถังซาน โดยที่ยังไม่ได้ถอนพลังการเปลี่ยนร่างเทพอสูรกลับคืน เขากางกรงเล็บขาหน้าข้างขวาออก พุ่งเข้าไปหาถังซาน หลิงมู่เสียที่อยู่ข้างๆถังซานตกใจยกมือขึ้นเตรียมใช้คมมีดวายุ แต่ถังซานยกมือห้ามไว้ ทันใดนั้นเขาก็ใช้ปลายเท้ายันพื้นและพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว คราวนี้กลับกลายเป็นหวังเสี่ยวเล่ยที่ตกใจแทน เดิมทีเขาแค่ต้องการจะขู่ถังซานเฉยๆ ไม่คิดจะจู่โจมจริงๆ เมื่อเห็นถังซานพุ่งเข้าใส่กรงเล็บของเขา เขาก็รีบจะถอนมือออกทันที แต่ตอนนั้นเองที่เขารู้สึกว่าภาพตรงหน้ากลายเป็นผ้าเลือน ถังซานสามารถหลบกรงเล็บของเขาได้และเข้ามาประชิดตัวเขาทันที หวังเสี่ยวเล่ยมีรูปร่างสูงผอม ถึงแม้อายุยังน้อย แต่ความสูงก็ใกล้เคียงกับหวังเฉา ถังซานยกมือขวาขึ้น เกี่ยวคอของหวังเสี่ยวเล่ย หมุนตัวส่งแรงเหวี่ยง หวังเสี่ยวเล่ยรู้สึกว่าร่างกายที่พุ่งไปข้างหน้าถูกเปลี่ยนทิศทาง และถูกเหวี่ยงไปทางด้านข้าง หวังเสี่ยวเล่ยล้มลงกับพื้นเสียงดังสนั่น